เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมคอนกรีตขัดเงาที่ได้รับความนิยมมากขึ้นในกลุ่มของงานตกแต่งคอนกรีต เนื่องจากคอนกรีตขัดเงาให้ทั้งความสวยงาม พร้อมสร้างความแข็งแรงต่อระบบพื้น ซึ่งเป็นส่วนที่ต้องมีความทนทานอย่างมาก เพื่อรองรับการใช้งานหนักอยู่ตลอดเวลา จึงเกิดเครื่องขัดเงาคอนกรีตที่เรียกกันว่า Concrete Polishing Machine ที่ใช้ระบบปรับผิวแบบ สิบสอง ใบขัด ที่สามารถใช้ได้ทั้งการขัดปรับผิวให้เรียบ และการขัดปัดเงาผิวคอนกรีต ไม่ว่าจะปูนเก่า ปูนใหม่ สามารถทำการขัดปรับผิวให้สวยงามมากยิ่งขึ้น โดยไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว ยังทำให้ผิวคอนกรีตแกร่ง ทนแรงขูดขีด อายุการใช้งานนาน สิบ ปี ทางบริษัท CONCRETE DECOR THAILAND ได้เล็งเห็นถึงการสร้างอาชีพนี้ให้กับคนไทย จึงได้จัดทำคอร์สอบรมนี้ขึ้นมา ภายใต้ชื่อ คอร์สอบรมทำพื้นขัดเงา ในคอร์สอบรมทำพื้นขัดเงา เรามีสอนอะไรกันบ้าง ไปดูกัน เริ่มช่วงเช้าเข้าห้องแอร์เย็นๆ เรียนรู้ทฤษฎีอย่างละเอียดทุกขั้นตอน เรียนรู้วิธีการรับเหมา ราคา ต้นทุน ช่วงบ่าย ลงมือทำงานจริงทุกขั้นตอน สอนวิเคราะห์หน้างานรับเหมา สอนเช็คสภาพปูนก่อนขัด สอนการใช้งานเครื่องขัดเงา เช่น การปรับรอบความเร็วให้เหมาะสมกับพื้นที่หน้างาน สอนการใช้ใบขัดเหล็ก ใบขัดเรซิน และใบขัดอื่นๆ ตามลำดับให้เหมาะสมกับสภาพผิวปูน สอนขัดพื้นจริง สิบสาม ขั้นตอน จนเกิดเป็นพื้นคอนกรีตขัดเงา สอนตรวจเช็คความแข็งแรงของผิวคอนกรีตหลังขัด สอนการลงน้ำยาเสริมความแกร่งของผิวคอนกรีต สอนตรวจเช็คค่าระดับความเงาหลังทำการขัดว่ามาตรฐานพื้นคอนกรีตขัดเงาที่ดีควรเป็นอย่างไร และสอนดูมาตรฐานสำหรับการส่งมอบงาน เรียนกับเราเป็นช่างรับเหมาได้จริง เรียนไปแล้วสามารถทำงานรับเหมาประเภท รีโนเวทพื้นโรงงาน พื้นคลังสินค้า พื้นโชว์รูม ที่ใช้งานขัดมันแบบคงทนนาน สิบ ปี